สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel May Tarot นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปอ่าน random เช็คพลังงานความรู้สึกของเขาณเวลานี้ที่คุณเข้ามารับฟังนะคะแม่หมออาจจะทำคลิป random แบบนี้อยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของคนเราเนาะเราเปลี่ยนกันได้ตลอดนะคะ ขึ้นลงนะคะ อารมณ์ดีอารมณ์เสียเพิ่งมีปัญหาอะไรกันไปแล้วก็มาเช็คได้เนาะเป็น random บางทีเนี่ยนะคะเขาก็จะไปดึงพลังงานของคุณนั่นแหละค่ะเข้ามานะคะ ก็ดูว่าณเวลานี้ที่คุณเข้ามารับฟังนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง นะคนที่คุณถามถึงเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ สำหรับคนที่ติดต่อแม่หมอมานะคะ หรือว่าที่ส่งข้อความมาแล้วนะคะ มีทั้ง ยังไม่ได้อ่านด้วยนะคะ หลายข้อความเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอทยอยตอบนะ บางทีถ้าเข้าไปอ่านแล้วมันต้องตอบเลยอย่างเงี้ย หรือว่าบางครั้งอ่ะ คือติดสายโทรศัพท์อยู่นะคะ คือมันโฟกัสเรื่องอื่นไม่ได้ มันไม่มีสมาธินะคะ ก็อาจจะแบบเผลอไปกดเปิด แล้วก็ทิ้งไว้ไม่ได้อ่านนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปตอบแน่นอนนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะว่า บางทีอย่างที่บอกว่าคุยโทรศัพท์อยู่นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะ ตอบกลับได้เลยอะไรอย่างนี้นะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ Wheel of Fortune เลยนะ โอ้ยพรหมลิขิตโชคชะตานะคะ ความสุขนะ เหมือนแบบ ดูสินะ เขามองว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญในการที่ได้พบเจอคุณนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็น เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่แบบต้องเป็นคนที่โชคชะตาส่งมาแน่ๆเลย เป็นคนที่เขาร้องขอแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้มาเจอคุณแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เขาเชื่อแบบนั้นเลย นะ เป็นคนเชื่อเรื่องพรหมลิขิตด้วย นะ จะสัญชาติไหนจะ เป็นคนประเทศอะไรก็ตาม นะคะเขาเชื่อว่าคุณเป็นโชคชะตา เป็นพรหมลิขิต เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งให้เขานะคะ หรือบางคนก็แบบ เมื่อไหร่จะเจอเนื้อคู่สักทีนะขอให้ได้เจอคู่ที่ดีนะคะ การได้พบเจอคุณน่ะ เขารู้สึกว่านี่แหละคนที่แบบว่าเพิ่งอธิษฐานร้องขอไปนะคะ บางคนก็มองๆจ้องๆกันอยู่ในโลกออนไลน์กันมาสักพักนึงละ หนึ่งดาบนะหนึ่งดาบนะคะ บางคนยังคิดเลยนะคะ บางคนยังคิดที่จะตัดคุณเลย <coughs> นะ ตัดไม่ได้ ตัดไม่ขาด หนึ่งดาบเป็นคนที่แบบยอมแล้วคุณอยากจะทำอะไรกับเขาก็ทำนะเนี่ยนะคะ แต่เขาจะอยู่เฉยๆนะคะเขาจะอยู่เฉยๆ เขาไม่ตัดคุณนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะตัดเขาเพราะเป็นไพ่กำลังจะตัดเล็บ แต่ว่าเขา ไม่ต่อต้านไม่อะไรยอมแต่โดยดีนะ เหมือนกับคุณอยากจะทำอะไรเขาก็ทำไปเถิดอะไรอย่างเนี้ย อยากจะดุเขาจะโกรธเขา จะไม่รักเขา แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รักคุณแบบนี้ค่ะนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะหนึ่งดาบยังเป็นไพ่ที่ค่อนข้างชัดเจนในใจว่าโอเคเขาตัดสินใจแล้วนะว่าคือว่าจะเดินไปต่อกับคุณนะคะยังไงก็จะมีคุณนะคะ ตัดไม่ขาด Judgment ชัดเจนมาก Judgment นะคะก็นี่แหละค่ะตามที่อ่านไปนะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ประกาศออกมาเลยนะคะเป็นไปตามนี้นะคะโอ้ไพ่ Major Arcana ออก นะ เขาหวงคุณหวงแหนคุณแล้วเขาก็ คนนี้พร้อมที่จะปกป้องคุณนะคะทั้งต่อหน้าและลับหลังเลยนะคนนี้เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ยคุณอยู่ข้างหลังเขานะคุณอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหน้าคุณนะคะแล้วก็แบบมีสัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้า นะคะก็คือเหมือนเขาพร้อมที่จะคุ้มครองปกป้องคุณนะคะไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณ The Empress นะคะน่ารักมากนะ จะเลี้ยงคุณเป็นอย่างดีเลยนะอยากดูแลคุณนะคะอยากเข้ามาดูแลทุกเรื่องเลยนะคะกินจนอ้วนไปเลย <laughs> นะคะเป็นยังไงก็รักนะคะคุณจะเป็นอะไรจะทำอะไรนะคะเป็นราชินีของเขานะคะนางพญาของเขานะคะ The Empress นะคะเป็นที่สุดเป็นที่หนึ่งที่เดียวในใจนะมีให้เพียงคุณคนเดียวเลย รู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ เขารู้สึกภูมิใจเนาะที่มีคุณเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนโชคดีจังเลยนะThe Fool ค่ะนะ The Fool การเริ่มต้นกันใหม่นะ The Fool การเริ่มใหม่นะคะการนั่งมองไปที่คุณนะคะเป็นแบบ เป็นดวงอาทิตย์ที่ทอแสงลงมานะ ก็เหมือนแบบ ความหวังนะคะ มีแต่ความแบบThe Fool เนี่ยคือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะแต่ก็มีดอกไม้เนี่ย ดอกไม้กุหลาบขาวและสีชมพูนะคะเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนะแล้วก็ The Sun ขึ้นมาในไพ่ The Fool The Fool คือการเริ่มต้นใหม่นะThe Fool การเริ่มต้นใหม่การที่แบบไปต่อในความสัมพันธ์นะไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้ไปไหนเลยเขานะ ดูยอมคุณมากเลย Justice ไพ่ Major และไพ่ตัวตนขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะคะ ไพ่ Major Arcana เป็นไพ่ที่พลังงานสูงนะคะแล้วก็คือเหมือนความรู้สึกของเขาอะเราอ่านไปสมมติ10เต็ม10อะนะแต่ความรู้สึกของเขามัน100เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ Justice นะคะเขายอมคุณนะคะแล้วก็จะกัดไม่ปล่อยด้วยนะ <laughs> แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีๆ เป็นเรื่องที่ดีๆนะคะเหมือนแบบว่าคุณอยู่ในกำมือของเขาก็ไม่ใช่เขาอยู่ในกำมือของคุณนะคะจะทำอะไรกับเขาก็ได้นะคะไพ่ Justice ความหมายของเขาคือความถูกต้องความชัดเจนนะคะความตรงไปตรงมาเนาะเป็นเหมือนกับว่าจะยอมคุณอ่ะก็เหมือนคล้ายๆกลัวคุณนะคะคุณอยากจะทำอะไรจะพูดอะไรจะโกรธ อะไรก็ตามก็เป็นไปเลยเป็นตัวเองได้เต็มที่เลยอะไรอย่างเนี้ยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ Justice เขายอมให้คุณกัดมือเขาเลยนะเห็นไหมเขายอมให้คุณกัดมือเขาเขาก็ยังรักด้วยนะยิ่งดื้อยิ่งรักเนี่ย Emperor อุ้ยคุณเป็นคู่กันนะเขาถึงได้รักคุณมากขนาดนี้นะคะเขารู้นะคะดูไพ่ตั้งแต่ใบแรกแล้วนะเดินทางมาจนทุกวันนี้ได้มาเจอคุณนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะโอ้โหผ่านช่วงชีวิตมามากมายกับคนอื่นๆหรือกับดวงชะตาโชคชะตากับ เรื่องราวมากมายหลายอย่างนะมาเจอคนที่เขารู้สึกว่าเป็นเนื้อคู่ของเขาแล้วอะนะเป็นตัวเองให้เต็มที่ไปเลยเขาพร้อมที่จะดูแลคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ Emperor Empress นี่เนื้อคู่แบบโอ้โหมาหาจักรพรรดิมหาดินีนะคะเขาคนนี้ก็เป็นเจ้าคนนายคนคุณนะคะนะคุณก็เป็นเจ้าคนนายคนนะคะส่วนคนที่คุณถามถึง เอ๊ะ ใช่ค่ะนะ <laughs> แม่หมองงอะไรเนี่ย <laughs> ก็คือแหมพอคู่ขึ้นมานี่งงเลยนะคะก็คือว่ามันเหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กันนะคะคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะก็ประมาณนี้นะคะ เขามองคุณเป็น Empress นะคะเนี่ยนะก็แบบเขาจะดูแลคุณให้ดีนะคะ ปกป้องด้วยนะอย่างที่บอก คนรักของเขาต้องสบาย เขายอมลำบาก ดูหน้าเขานะแมวนี่เนาะแบบ ดูหน้าเขาสิแบบโอ้โห เก๊กด้วยนะ <laughs> โอ้น่ารักเนาะ ไพ่เขานะ8เหรียญนะคะนะ นะคะก็เป็นแบบ8เหรียญเป็นการสานต่อนะคะเป็นการที่ความสัมพันธ์เนี้ยมั่นคงนะคะก็จะยืนยาวไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้ว8เหรียญเนี่ยเขาอยากจะกินคุณตลอดเวลาเลยนะคะดูสิเห็นคุณแล้วก็อยากจะแบบ <laughs> นะคะเหมือนแบบว่าน่าทานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> น่ารักค่ะไพ่นะ รู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารักคุณมากเลยนะบางครั้งอ่ะคุณก็ทำให้เขาเขินอายนะคะเนี่ยเขาก็แอบคือเขาเป็นคนที่ไม่โรแมนติกหรือเปล่านะคะเพราะว่ามี Emperor ขึ้นมาด้วยเนาะแล้วก็คือแบบตัวเขาเป็น Emperor ตัวคุณเป็น Empress นะคะหรือสลับกันได้เนาะเป็น random นะคะก็ปรับเอาในสถานการณ์ของแต่ละคนนะคะบางครั้งเขาก็แบบเหมือนเนี่ย เขาอยากจะหวานกับคุณอะนะแต่ก็คือแอบดูคุณอยู่ตลอดเลยนะเหมือนแอบดูแอบส่องคุณอยู่ตลอดเลยเวลาคุณทำอะไรเขารู้สึกภูมิใจเหมือนภูมิใจจังเลยดูแฟนเขาสิภูมิใจจังเลยดูภรรยาดูสามีเขาสิประมาณนี้นะคะก็ในไพ่นี่ขึ้นมาเขารักคุณนะคะแล้วตอนนี้ในใจเขาก็มีแต่คุณคนเดียวนะคะเขารู้สึกโชคดีมากๆเลยที่ได้พบเจอคนแบบคุณ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะที่ได้พบเจอคุณนะคะก็มองว่า คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันด้วยนะไพ่เขา confirm ยืนยันด้วยอย่างนี้นะคะก็เป็น random นะคะก็ ถ้าใครอยากดูนะคะ ให้ละเอียดก็ต้องดูส่วนตัวนะคะ แต่ว่าจริงๆ ตรงนี้ก็อ่านมาก็ค่อนข้างละเอียดแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะคะเพราะไพ่ค่อนข้างคล้องจองกันขึ้นมาตั้งแต่ Wheel of Fortune Empress Emperor และทุกๆใบที่ออกมานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ